นี่คือเตาแก๊สปิกนิกเขาเรียกว่า smart home นะครับ ระบบความปลอดภัยกระทัดรัด แต่น่าศึกษานะครับ น่าศึกษา สตาร์ทเครื่องปุ๊บเปิดได้ทันที เหมาะสำหรับการต้ม เกี่ยวกับสมุนไพรไทยนะครับ ดูแลตัวเองครับ ไม่ใช่ว่าดูแลแต่กับไอ้ พวกอบายมุขไม่ได้นะครับ เพราะทุกวันเราต้องหันมาดูแลร่างกาย ถ้าร่างกายไม่ดีเนี่ยชีวิตจะอยู่ไม่ได้ หนี้สินภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างนี้นะครับ เราหาทางเลือก หาทางเลือกหนึ่งที่จะดูแลร่างกาย โดยใช้สมุนไพรอ้อยแดง แล้วก็พวกใบกระท่อม แล้วก็มีตัวอย่างละ 3-4 อย่างก็ทำฟอกไต แต่ก่อนผมส่วนตัวแล้วเป็นเกาต์โรคไต ตอนนี้ปัจจุบันปกติ ร่างกายดีแข็งแรงมากนะครับ อันนี้ผมก็เลยรีวิว ผมบจส Banjongsak Saiyoth นักร้องหัวอกอบต. ตอนนี้ก็จะฟาด 50,000 วิวแล้วนะครับ ต้องดูแลร่างกาย เสียงต้องดี ร่างกายต้องแข็งแรง จิตใจที่สดใสอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ ถ้าใครสนใจทักทายมาได้นะครับ ชุดนี้เขาเรียกว่า smart home นะ ก็จะเป็นป๋องนะครับ สมัยใหม่มาก ดูป๋องเนี่ยก็ไม่กี่ตังค์นะฮะ 40-50 บาทต่อป๋อง ใช้คุ้มเกินคุ้มนะฮะ ประหยัดพลังงาน อ่ะ เดี๋ยวค่อยทักทายกันใหม่เนาะ